สวัสดีครับ ตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีตอนแลงๆ เนาะครับ มื้อนี้ผมพาทุกท่านมาใส่บ่วงหนูเนาะครับ อยู่นาเจ้าของนี่แหละครับ อยู่ข้างๆ ป่าอ้อยเนาะครับ ตอนต้นเดือนผมมาเบิ่งบ่มีขวยบ่มีคลองเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าผมมาเบิ่งอีกมื้อนี้เนาะ ผมมาเอาฟืนครับ มีเนาะครับ ผมก็เลยจะพาพี่พาน้องมาใส่เนาะ อยู่ในป่าบริเวณนี้เนาะครับ ผมบ่ให้น้องแพรวลงมานำเนาะ เพราะว่าฮกหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งขวยหนูนำกันครับ เห็นเนาะครับ ขวยเขาเนาะ เต็มเลยครับพี่น้อง อยู่คู่คันแท น่าจะเป็นหนูใหญ่ครับ เดี๋ยวผมจะห่างเนาะ ทางแล่นเขาครับ เดี๋ยวขออนุญาตหาฮอยหาทางก่อนเนาะครับพี่น้อง ค่ำแล้วเนาะ ใส่ไปเรื่อยๆ ครับ นำป่าอ้อยนี่แหละ อยู่ใกล้ๆ นานี่แหละครับ ค่อนข้างฮกเนาะครับ หนามไมยราบก็หลาย เรียบร้อยแล้วครับ ค่ำมืดเลยครับพี่น้อง <laughs> ตีอย่างเดียวครับ ตีแต่ว่าบ่วงบ่พอเนาะ เสียดายอยู่ครับ บ่วงผมมีแค่ 20 หลังเนาะ ผมใส่หวังผลเลยครับ ดักหน้าดักหลังเลย ปัญหาเขาพลาดหลังหนึ่ง มันเทื่อถึกหลังหนึ่งเนาะครับ อยู่ในนี่แหละครับ บริเวณป่าบักขี้อ้นเนาะครับ ทางบ้านผมเอิ้นบักขี้อ้น หรือว่าป่าไอ้ขี้กระเติกแป <laughs> เป็นเม็ดเป็นแบนครับ ผมหมุนเข้าไปก็เต็มเสื้อผมออกมาเลยเนาะ เดี๋ยวจะมาลุ้นนำกันมื้อเช้านะครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ มื้อนี้อากาศค่อนข้างเย็นเลยครับ ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง ว่าบ่วงเฮาจะเป็นจั่งใด หลังแรกเฮาลั่นบ่ครับ หลังแรกบ่ลั่นเนาะครับพี่น้อง หลังที่สองก็บ่ลั่นเนาะ หนูบ่อยู่แล้วบ่ครับ เจ้าขวยคือเป็นตาอยู่อยู่ หลังนั้นก็บ่ลั่นครับ สองหลังนี้ก็บ่ลั่นเนาะ โอ้ หนูบ่แล่นเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นนำกันไปต่อครับ ยังอีกอยู่เนาะ บ่วงบ่ลั่นเลยเนาะครับ สงสัยบ่อยู่หรอกครับพี่น้อง แต่ว่าขวยใหม่ๆ ครับ หรือเขาบ่แล่นก็บ่ฮู้เนาะ ทางนั้นก็บ่ลั่นครับ ข้างใน นี่ก็บ่ลั่น บ่ลั่นจักหลัง บ่วงบ่ลั่นเลยนะครับ หลังนี้ก็บ่ลั่น ข้างในนี่ผมใส่ไว้ว่าแม่นใส่ไว้แปวเขาแท้นะครับ คลองออกมาจากแปวเนาะ บ่ลั่นครับ สงสัยบ่มีหนู <laughs> ไปเบิ่งฝั่งทางพุ้นจักหน่อยครับ ทางนี้ก็เงียบเลยครับ หนูบ่แล่นเลยครับพี่น้อง บ่ลั่นจักหลัง คันแม่นมีหนูต้องแล่นแน่เนาะครับ หรือว่าเขาบ่แล่นมันหนาวครับ อากาศก็เย็นอยู่ บ่เป็นหยังครับ ลุ้นต่อ นี่ก็บ่ลั่นครับ เหลืออยู่สองหลังเนาะครับ หมุนปลาอย่างเดียวเฮา สองหลังนี่ก็บ่ลั่นนะครับพี่น้อง สรุปแล้วหม่องนี้บ่มีหนูนะครับ บ่มีหนูหรือหนูบ่แล่นก็บ่รู้นะครับ เดี๋ยวผมต้องมาซ้ำให้พี่ให้น้องเบิ่งให้ได้ละครับหม่องนี้ เพราะว่าฮอยขุดนี่ยังใหม่ๆ อยู่ครับ เขาอาจจะบ่ทันแล่นก็ได้เนาะ อากาศเย็นๆ เราต้องใส่ถิ่มไว้จักสองมื้อสามมื้อครับ เดี๋ยวหาบ่วงซิ่งมาใส่ถิ่มไว้ เพราะบ่วงอันนี้คันเฮาบ่เก็บบ่กู้ ยางเขาจะยืดเนาะครับ กู้มื้อต่อมื้อ คลิปนี้ก็ถือว่าพาพี่น้องมาเอาบรรยากาศเนาะครับ ในป่าอ้อย <laughs> ในป่าบักขี้อ้น เมนูก็บ่มี บ่ได้หนู ไว้โอกาสดีๆ ครับ จั่งลุ้นจั่งติดตามไปนำกัน ว่าผมจะพาพี่พาน้องไปลุยอยู่ไสเนาะ ช่วงนี้ช่วงฤดูหนาวก็หาอยู่หากินยากนิดนึงครับ ซีดเบ็ดก็บ่ค่อยได้ดอก อันใดพอหาได้เฮาก็จั่งหาอันนั้นล่ะครับ มื้อนี้ตุ้มก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจมาตลอด ตุ้มก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ